คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่มื้อนี้วันที่สามเนาะลงคลิปอัดคลิปวันที่สามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดมื้อนี้มีรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง รัฐบาลไทยมาฝากตอนพี่น้อง รัฐบาลไทยมาฝากตอนนั่นนั่นน่ะคือเลขเด่นล่างพี่น้อง เด่นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนใส่อ่ะเด่นล่างงวดที่แล้วกันของงวดที่แล้วเด้อพี่น้องเอาซื้อเมจิมาใหม่แล้วแหละล่างออกเป็นหยังนะคือหกหนึ่งเนาะหกหนึ่งก็เข้าที่หนึ่งวงกลมให้ที่หนึ่งก็เข้าที่หนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวมามาตามกันต่อว่าจะได้ตัวใดเอาก่อนสิเข้าแนวทางมาเบิ่งชุดล็อกก็ลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะชุดล็อกกะเข้าที่สามสี่กับหนึ่งหกปีหกเจ็ดหลุดสามเทื่อเดินติดต่อกันมาสี่งวดซ้อนครับไปลองลุ้นงวดที่ห้าพี่น้องลองลุ้นงวดที่ห้าสิมาบ่อันนี้อันก่อนนอกที่ออกที่เข้าสามแปดพี่น้องสามแปดอ่าลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ลงให้เรียบร้อยแล้วแคปหน้าจอเป็นแนวทางปีหกเจ็ดหลุดสามงวดเด้อพี่น้องแล้วก็เดินติดต่อกันมาสี่งวดแล้วเดี๋ยวรอติดตามบนบนเลขออกอีหยังนะบนนี่วันที่เขียนนี่กันนี่บนออกแปดสี่สามเข้าตัวร่องพี่น้องแต่ประกบคู่บ่เข้าหายสามอีกตัวหนึ่งเสียดายมันมีสี่คู่แหละตัดสามออกก็เลยจบนะหลุดแล้วก็หลุดเข้าที่เลขสี่ชุดล่างชุดล่างที่ลงให้ให้เด่นที่ศูนย์อีกอันหนึงให้เก้าอีกอันหนึงให้ศูนย์งงกับเจ้าของหกหนึ่งเอาสำหรับเด่นเดินดีปีหกเจ็ดยังบ่หลุดกะเอาอิหยังสอนมาอ๋อก็เข้าไปที่หกแปดไปหลักร้อยพี่น้องหกลงล่างเดี๋ยวรอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด่นเดินดีปีหกเจ็ดบ่ทันได้หลุดกะเลขออกแปดสี่สาม หกหนึ่ง อ่าเดี๋ยวรอคลิปต่อไป เข้าที่หก ที่แปด อันนี้งวดก้อนงวดก้อนงวดก้อนที่ออกสองสองหนึ่ง ก็เข้าที่สองพี่น้องเข้าที่สอง วันนี้เข้าที่หกเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป มาดูเด่นเดินดีเอ้ยบ่แม่น ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้อง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนจับคู่ให้เรียบร้อยพร้อม คลิปไม่ต้องเฮ็ดหลายคลิปเฮ็ดคลิปเดียวก็จบ อ่ะ ผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่เลยพี่น้อง แต่ว่าเขียนขึ้นมาใหม่แต่ว่าอันอันจริงมันอยู่นี่หมดแหละ อยู่ในชุดล่างหมดแต่ผมไอ้นี่แยกออกมาเขียนไอ้ให้เขียนให้ใหม่เพราะว่ามันสิสับสนเพราะว่า ตัวนี้รู้สึกว่ามันสิเละเทะไปหน่อย มันสูตรล่างทั้งหมดแหละพี่น้องสูตรล่างทั้งหมด ก็เลยมาเขียนขึ้นใหม่ให้มันแนมง่ายกว่าเก่า เอา แคปหน้าจอเป็นแนวทาง นี่แหละตามที่เห็นนี่แหละเอา เดี๋ยวสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เนาะจังแนมง่าย เห็นไหม อไก่แก้ว รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบ หก หนึ่งสอง หก เจ็ด ล่างอย่างเดียวพี่น้องบ่เกี่ยวกับบน ล่าง เด่นที่เก้ากับศูนย์ ประกบ ประกบเนี่ยสองสามสี่ห้าเนาะ สอง สาม สี่ ห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า อ้าวบัดนี้ แสดงว่าผมจับคู่ให้สี่คู่พี่น้อง จับคู่ให้สี่คู่ อันนี้เอาตามสูตรเด้อพี่น้องเลขคำนวณเลขคำนวณผิดถูกก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าครับสูตรคำนวณนี่ ผมใส่มางานมาแล้วสองงวด ผมจึงกล้าปล่อยออกมาแต่ผมบ่แต่ผมบ่บ่ทันได้ใช้ผมบ่กล้าปล่อยออกมาเลยดอก อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปต่อไปเด่นเดินดีเด้อพี่น้อง คลิปต่อไปเด่นเดินดี เดี๋ยวสิลงไล่ๆลงไปมือละคลิปมือละคลิปแล้วพี่น้องรอติดตามกันต่อไป แคปหน้าจอเป็นแนวทางสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก อ่าคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ได้ตัวใดเดี๋ยวรอติดตามสวัสดีครับคลิปต่อไปเด่นเดินดีเด้อพี่น้องได้ตัวใดเดี๋ยวรอติดตาม